จับดีๆลูกจับดีๆไหนแม่ดูดิ ไหนดีๆอ่ะปิดปิดด้วยปิดปิดเนี่ยมีปิดปิดด้วยเนี่ยปิดปิดด้วย ปิดปิดเอ้ปิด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  อ่ะลูกอ่ะมามา หนูพี่แขกดูดิพี่แขกดิ หนูพี่แขกดิพี่แขกนอนหลับ พี่แขกนอนหลับอ่ะลูก เอาไปละ เอาไปละ วันนี้แม่ออยพามาเล่นกับไลออนนะคะ น้องไลออน ได้ของเล่นจาก PFC นะคะ ตุ๊กตาจาก PFC ที่ส่งมาให้พี่แขกพี่ฉาบนะคะก็ได้แบ่งให้น้องเล่นด้วยชอบมากเลย และเสื้อตัวนี้นะคะก็เป็นเสื้อของ พี่ฉาบนะคะเป็นเสื้อของพี่ฉาบตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะที่แม่ออยเก็บเอาไว้ เสื้อตัวนี้น่ารักมาก แม่ออยก็เลยซักเก็บเอาไว้นะคะไม่คิดว่าจะ ได้ใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้ให้น้องใส่ ให้ไลออนใส่นะคะ น้องน่ารักมาก เป็นหมาจรตัวน้อยนะคะ ตอนนี้ก็พี่แขกก็มานอนอยู่นี่นะคะเนี่ยพี่แขกไม่ยอมกลับบ้านเลย พี่แขกไม่ยอมกลับบ้านเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่ออยก็พามาเล่นที่สวนนะคะกลางวันแม่ออยก็จะมาอยู่แบบนี้แหละมานั่งทำงานเงียบๆนะคะก็จะมีสมาธิ มีสมาธิแล้วก็เย็นสบายด้วยเนี่ยค่ะมองไปทางนู้นสบายข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนานะคะดูเจ้าแขก เจ้าแขกไม่ยอมกลับเลยนะไม่ยอมกลับเลยอยู่กับแม่ออยแต่เจ้าฉาบนี่กลับไปแล้ว นะคะกลับไปแล้ว นี่เจ้าเปียกไลออน <laughs> เจ้าเปียกไลออนตัวจิ๋วนะคะ ก็ มีพี่ FC นะคะก็ถามมาหลายท่านนะคะ ถามถึงน้องอีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนของเขานะคะตอนนี้น้องยังอยู่ที่ทำงานของพ่อบ้านนะคะก็ ตัวนั้นก็รักษาน้องเหมือนกันแล้วก็ ขนขึ้น เหมือนไลออนเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เกรกนะคะพี่แขกเฝ้าน้องเหรอพี่แขกมาอยู่กับน้องค่ะไม่ไปเลยมาอยู่กับแม่ออยตอนนี้นะคะไม่กลับบ้านเลย <laughs> ไม่กลับบ้านเลยนะคะแต่เจ้าฉาบกลัวน้องนะเจ้าฉาบกลัวน้อง นะเล่นจะบอกว่าน้องคาบกะลานะคะน้องคาบกะลาเก่งมากนี่คือกะลาที่น้องคาบนะคะ เนี่ย ชอบอ่ะลูกเอ้า เอามานี่มาเอานี่มามาอันนี้มาไลออนไลออนอะ ไลออน เขาคาบกะลาเก่งมากแล้วก็คาบได้ไกลด้วยนะคะเหมือนพี่ฉาบเลยนะคะเหมือนพี่ฉาบเลยไลออนมาลูกมามาเอากับแม่มา คนเก่งมาลูกมาเร็วเร็วเอานี่มา เก่งมาก นี่นะคะน้องชอบมาลูกมาลูกมา โอ้หนูจะเอากะลานะโอ้จะเอาไปไหนล่ะลูกไปเล่นที่ไหนครับไปเล่นที่ไหนอุ้ยคือพี่ฉาบคักแท้ลูก ทำไมคือพี่ฉาบคักแท้ อันนี้อ่ะเอาไปเล่นไปเอาไปเล่นไป ถือดีๆถือดีๆอ่ะคาบดีเขาดูดิเขากัดนิดเดียวเองนะคะเขากัดนิดเดียวเขาก็คาบได้ อ่ะวางดีๆนะลูกอ่ะวางดีๆอ่ะวางดีๆ เล่นเหมือนพี่ฉาบเลย นะคะเล่นเหมือนพี่ฉาบเลยแล้วก็จะมีของเล่นสองอย่าง เล่นมีของเล่นสองอย่าง คือตุ๊กตาแล้วก็กะลา นะคะชุดก็ใส่ได้นะคะก็น้องอีกตัวหนึ่งนะคะยังอยู่ที่ทำงานของพ่อบ้านนะคะก็ตัวนั้นก็แข็งแรงขึ้นเหมือนกันนะคะแต่วันที่จะจับน้องมานะคะวันที่จะจับน้องมานั้นคือน้องวิ่งหนีนะคะน้องวิ่งหนีแล้วก็ไม่ค่อย เหมือนกับไลออนนะคะไลออนคือจะจับได้ง่ายหน่อยนะคะจับได้ง่ายหน่อยแต่อีกตัวหนึ่งจะจับยากนิดนึงนะคะจับยากนิดนึง ก็เดี๋ยววันอังคารนะคะวันอังคารพ่อบ้านไปทำงานเดี๋ยวก็จะพามานะคะก็จะพามา นะคะ เดี๋ยวให้บอกพ่อบ้านว่าจับมาให้ได้นะเนี่ยพยายามจับมาให้ได้นะคะค่อยๆค่อยๆล่อเขานะคะแล้วก็พาเขามาให้มาอยู่กับไลออน นะคะ ไลออนเขาจะเป็นสุนัขที่ หัวไวนะคะหัวไวแล้วก็ฉลาดด้วย ฉลาดนะคะแล้วก็ เขาได้เวลาเขาได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ยเขาจะเห่าเลย เขาจะเห่าเลยเขาหูไวมากดูหูเขาดินะหู อาบน้ำให้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย นั่นดูหูหน่อยดิดูหูหน่อยดินี่จับมือหน่อยครับจับมือหน่อยจับมือหน่อย กำลังซนนะกำลังเล่นอยากเล่นนะคะหนูมีความสุขมากเลยครับ วัคซีนหนูก็ฉีดแล้วนะคะ วัคซีนก็ฉีดแล้วให้เรียบร้อยแล้วทั้งถ่ายพยาธินะคะทั้งถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดวัคซีน หัดแล้วก็ลำไส้เข็มแรกนะคะฉีดหมดแล้ว นะคะก็ตอนนี้ก็ต้องรักษาโรคเรื้อนก็ฉีดแล้วนะคะเดี๋ยวจะฉีดสเปรย์เพิ่ม ฉีดสเปรย์เพิ่มนะคะก็ เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านเขาพยายามพาน้องมาให้ได้นะคะให้มาอยู่กับไลออนนะคะตรงนี้นะคะไลออนอยู่ก็มีความสุขดีนะคะหลายคนบอกว่าน้องอยู่ได้เหรอน้องเก่งมากค่ะน้องเก่งมากด้วยสัญชาตญาณน้องที่เคยอยู่ลำพังเคยอยู่โดยที่ไม่มีใครปกป้องนะคะน้องอยู่ได้นะคะและพอมาอยู่ตรงนี้น้องมีความสุขนะคะมีความสุขเพราะว่าอิสระ จะไปทางไหนก็ไปได้เขาก็เดินเล่นของเขาเขาอยากไปตรงไหนเขาก็ไป จะเอาอาหารแล้วลูก เขาอยากไปไหนเขาก็ไปนะคะเดี๋ยวเอานี่ให้ อาหาร ขนมนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับใจเย็นลูกใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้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 หิวหิวหิวเดี๋ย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 วห่วงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนี่ เดินไปทางไหนก็ได้นะคะมีความสุขนะคะตามภาษาของเขานะคะก็ ด้วยสัญชาตญาณที่เขาเคยอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีใครปกป้องนะคะแล้วพอเขามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะมีความสุข เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ออยจะนี่แป๊บนึง ตั้งกล้องแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแกะขนมก่อน แกะก่อนนะคะ โอ้ยดูจมูกสิลูก เห็นไหม ให้หยด นี่ค่ะ โอ้ย หมดแล้วลูกไหนไม่ดูดิอะไร อร่อยอร่อย ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว นะคะ ก็พี่ FC ไม่ต้องห่วงน้องนะคะน้องอยู่ได้น้องมีความสุขแล้วก็ มีสัญชาตญาณการดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ได้ดี แล้วก็เขาจะรู้จักหวงที่หวงถิ่น นะคะหวงที่หวงถิ่นของเขาเวลาใครเข้ามาแบบนี้นะคะเขาจะเห่าเลยนะคะเสียงแหลมมากนะคะเสียงแหลมมาก ขนาดเรายังไม่มองเรามองยังไม่เห็นพี่แขกพี่ฉาบเลยนะคะแต่น้องมองเห็นแล้วอะ น้องมองเห็นแล้วแล้วน้องก็ เห่าไล่เลยเห่าแบบว่าส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า เนี่ยมีคนมานะประมาณนี้ค่ะคือเก่งอะค่ะเก่งมาก อุ๊ย โดนอะไร เก่งมาก นะคะ ก็กินอาหาร มีทั้งอาหารมีทั้งข้าวนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารกินเล่นของเขา กินไปลูกกินไป จะเห็นไหมพี่แขกก็ยังมาอยู่กับหนูที่นี่เลยเห็นไหมมาทางนี้มาทางนี้ น้องตอนแรกนะคะจะบอกว่า พ่อบ้านบอกว่าแทบไม่รอดเลยนะคะแทบไม่รอดเลยเพราะน้องแบบว่าแบบ นอนนิ่งแล้วนะคะไลออนเนี่ยนอนนิ่งแล้วอ่ะ คือที่เห็นสภาพคือแบบเป็นเรื้อนหนักมากนะคะเป็นเรื้อนหนักมากแล้วก็นอนนิ่งนอนตากแดดเลยนะคะน้องนอนตากแดดเลยอ่ะนอนนิ่งเลยอ่ะ แล้วก็ พ่อบ้านเขาก็เลยช่วยนะคะช่วยมาแล้วก็แล้วน้องขาหักด้วยนะ ขาน้องหักด้วย อันนี้ก็ใส่ข้าวให้กิน อิ่มแล้วเหรอลูก แล้วก็น้องขาหักด้วยนะคะขาหักเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะเนี่ยตรงเนี้ยขาน้องหักนะคะตรงนี้แต่ว่าหายแล้วนะคะหายแล้วเนี่ยต่อกันได้เพราะว่าขาเขาเป็นขาเด็กเนาะมันต่อกันได้ไวมากเลยเนี่ย ทั้งขี้เรื้อนทั้งแบบว่า ใกล้ล่อแร่แล้วอ่ะไม่รอดแล้วอ่ะไม่รอดแล้วนอนตากแดดด้วยนะคะเพราะบ้านเขาไปเจอเขาก็เลยรักษานะคะโดยการที่ตอนแรกก็ ส่งภาพนะคะส่งภาพส่งคลิปให้คลินิกดูก่อน นะคะให้หมอดูก่อนแล้วก็เอายานะคะเอายามารักษาน้องมาฉีดให้น้องนะคะเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นก็เอายามาฉีดโรคเรื้อนนะคะ ฉีดให้น้องก่อน นะคะจนขนน้องดีขึ้นจากที่ว่า ขนไม่มีเลยนะคะตรงนี้ขนไม่มีเลย นะคะ ตอนนี้พอได้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็จะอาจจะดีขึ้นนะคะเพราะตอนแรกน้องยังไม่ได้ถ่ายพยาธิพอไม่ได้ถ่ายพยาธิปุ๊บพุงเขาก็จะแบบพุงโลนะคะพุงโล นะ พอแล้วลูกนะอันนี้เก็บเนาะเนี่ยเก็บแล้วพอแล้ว เดี๋ยวหมด นะคะ พอได้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็คงจะดีขึ้นนะคะคงจะดีขึ้น จับมือครับจับมือครับเนี่ยตัวเล็กตัวจิ๋วมากเลยแต่เก่งเก่งมาก นะคะเก่งมาก ตรงนี้ก็ร่มรื่นนะคะสวนร่มรื่นแล้วก็ที่จริงอ่ะอยากมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ากลางวันแบบนี้ออยก็ออกมาอยู่เล่นกับเขาส่วนกลางคืนพ่อบ้านเขาก็จะออกมาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะเขาถึงได้กลับนะคะเขาถึงได้กลับบ้าน นั่นแหละ นี่มานอนเล่นสบายเห็นไหมคะ ความสุขของเขาหางหางหางใช่กระดิกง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 ิกเลยหางน้องสวยด้วยนะ หางน้องนี่ค่ะเป็นหางแบบนี่ค่ะ สีขาวด้วย เขาบอกว่าแบบนี้ดีอันนั้นลูกปะหนูไปนอนทางนู้นไปลูกปะเดี๋ยวหมด ไปดูพี่แขกนะดูพี่แขกดิดูพี่แขกนอนดิดูนะคะนี่เจ้าแขกนอน เจ้าแขกนอนกายเปลือกมะพร้าว นะคะนี่ นอนกายเปลือกมะพร้าวนะคะเจ้าแขก ดูน้องน้องมามอง <laughs> ดูพี่แขกนอนดิพี่แขกนอนก่ายเปลือกมะพร้าวนะลูกเห็นไหมอ่ะดูดิ ไม่ยอมกลับบ้านเลยเอา เขาจำกลิ่นไวมากนะคะจำกลิ่นไวมากเวลาเห็นพ่อเดินไปทางไหนนะคะเขาจะจำไวมากเลยแล้วเขาก็จะเดินตามแบบว่าแบบรู้อ่ะ ด้วยสัญชาตญาณของเขานะคะแล้วก็วิธีการดมกลิ่นของเขาดูหูของเขานะคะหูเขาจะกลาง หูเขาจะกลางอาจารย์มือครับ เก่งมากจับมือครับ เก่งมาก ไอหมาจรตัวน้อย ไอหมาจรตัวน้อย เกือบไม่รอดแล้วเองนี่ เกือบไม่รอดแล้วนี่นอนตากแดดอยู่เนี่ยฮะ นอนตากแดดเป็นเรือนนะคะนอนตากแดดเป็นเรือนขาก็หักนี่ขาตรงนี้นะคะนี่ขาตรงนี้ก็หัก เกือบไม่รอดแบบว่าเหมือนไม่มีพ่อบ้านบอกว่า แบบปาฏิหาริย์มาก ปาฏิหาริย์มากที่น้องรอดมาได้นะคะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็ ตอนที่เขารักษาออยก็ไม่รู้นะคะ พ่อบ้านก็ไม่ได้บอกออยด้วยเพราะช่วงนั้นออยก็จะยุ่งกับ เด็กป่ากล้วยนะคะชื่อน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะพี่วรรณภาขอบคุณนะคะ ก็ตอนนั้นออยจะยุ่งอยู่กับเด็กป่ากล้วยเนาะพยายามหาบ้านให้เขาแล้วก็ทำหมันให้แม่เขานะคะตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วนะคะเพราะว่าหายห่วงเด็กๆมีบ้านหมดแล้วแล้วก็ พอเคสตรงนั้นจบไปนะคะพ่อบ้านเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะพา น้องหมามาอยู่นะเขาบอกงี้แล้วก็ตกใจเอ้าน้องหมาไหน ก็บอกว่าที่ช่วยไว้ที่ทำงานนะคะที่ช่วยไว้ที่ทำงานพอดีน้องเป็นขี้เรื้อนมีสองตัวที่ช่วยไว้ก็คือแบบน่าสงสารมาก ก็ พอไปทำงานนะคะพอไปทำงานพ่อบ้านเขาก็จะ เอาอาหารไปด้วยนะคะ ใช่ค่ะน้องหูใหญ่เลยค่ะแม่พันธุ์อะไรเอ่ยไม่รู้ค่ะพันธุ์อะไรค่ะแต่ว่าน้องตัวเล็กแต่น่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็เขาเอาอาหารไปที่ทำงานเอาไปให้น้องหมาจรแถวนั้นเยอะนะคะมีเยอะเขาก็เอาไปด้วยโอ้ยรู้สัญชาตญาณนะคะเดี๋ยวน้องจะเอาไปกลบเด้อเนี่ยน้องจะเอาอาหารไปซ่อนนะคะ นี่คืออาหารอยู่ในปากน้องนะ นี่อาหารอยู่ในปากน้องน้องจะเอาไปซ่อน ไลออนไม่ต้องเอาไปซ่อนลูกดูนะพี่ฉาบอ่ะเฮ้ยเอ็งเหมือนพี่ฉาบเลย นิสัยเอ็งเหมือนพี่ฉาบเลยเอ็งเอาไปซ่อนทำไมนั่นเห็นไหมคะนั่นเอาไปซ่อนแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะเอาไปซ่อนแล้วนั่นน่ะดูกลบ ดูนะคะดูกลบเหมือนพี่ฉาบเลยเฮ้ย ดูนะคะนี่ เอาอาหารคาบอาหารมาแล้วเอาไปซ่อนดู นะคะนี่นะ เฮ้ยเอ็งทำไมเอ็งเหมือนพี่ฉาบเลย <laughs> เอ็งจำได้ไหมเวลาเอ็งเอามาซ่อนนะ ฮะเอ็งเอามาซ่อนแล้วเอ็งจำได้ไหมฮะ โอ้ ทำไมคือเอ็งฉลาดแท้ พี่ฉาบก็เอาไข่มาซ่อนเอาตังมาซ่อน แล้วเอ็งก็เอาขนมมาซ่อนเหมือนกันเลยน่ารักค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยพี่ลำยองนะคะดูสิ ดูดิน้องเอาขนมมาซ่อนน่ะ <laughs> ครั้งแรกที่ออยเห็นดูดิจะเปียก เอ้าเอาไปซ่อนแล้วหนูจะหาเจอไหมล่ะ ดูนี่ดิดูดิเอามาซ่อนแล้วจะหาเจอไหม ขานี่ก็เป็นขาที่พี่ฉาบกับพ่อช่วยกันปลูกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสวยมาก ดูนะคะเนี่ยน้องสัญชาตญาณทำไมหนูฉลาดจังเลยลูก และน้องคาบกะลาเก่งมากจะบอกว่าน้องคาบกะลาเก่งมากแม่ออยถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวแม่ออยจะเอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวออยจะเดี๋ยววันนี้จะลงคลิปให้ดูนะคะ แข็งแรงมากเดินคาบกะลาแบบว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบ โอ้ดูสิ <laughs> ดูสิเอาขนมไปซ่อนอ่ะ นั่นแหละ ฉลาดจริงๆเลยดูดิ โอ้ เองได้แววเหมือนพี่ฉาบแล้วเองนี่ แปลกนะน้องหมาที่มาอยู่กับออยก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ เขาแสนรู้อ่ะดูไลออนฉลาดมากเลยอ่ะ นะคะไลออนเอาอาหาร มาซ่อนนะคะดูนี่เขาเอาจมูกเขากลบเมื่อกี้คาบอาหารมาออยนึกว่าเอาอะไรดูดิ เวลาเขาเป็นแต่เด็กเลยนะคะเราไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกอะไรเลยเหมือนฉาบเหมือนกัน ฉาบนี่ไม่ต้องสอนเลยเขาจะเป็นของเขาเอง แต่ว่าแขกไม่เป็นพี่โจอี้ไม่เป็นพี่แดงไม่เป็น นะคะแต่นี่ดูนี่ เจ้าไลออนดูสิ กลบจนมิดเลยอ่ะกลบแบบว่าจนแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ มองไม่เห็นเลย นะคะ ก็ เกือบไม่รอดพ่อบ้านก็บอกว่าถ้าเองรอดเดี๋ยวจะพามาอยู่ด้วยเขาเคยอดค่ะ อิ่มแล้วก็จะเอาไปซ่อนหมาจรที่เลี้ยงไว้ก็เป็นแบบนี้นะเอ็นดูน่าสงสารมากดูนะคะดิใช่อ่ะน้องน่าสงสารมากเลยอ่ะแสนรู้ด้วยอ่ะดูสิ และน้องฉลาดจริงๆฉลาดฉลาดเจ้าไลออนเนี่ยตัวเจ้าเปียกเนี่ย <laughs> เอาอาหารมาซ่อนเฉยเลยลูกเอ้ย เดี๋ยวน้องอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านเขาพยายามจับมาให้ได้เดี๋ยวเอากรงไปนะคะก็จะได้มาอยู่กับเขาแต่ไลออนอยู่คนเดียวเขาจะนิ่งนะเขาจะนิ่งแล้วเขาก็จะแบบมีสมาธิมีสมาธิเวลาเขาทำอะไรแบบนี้เขาก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบดู นะคะ โอ้ยหนู แล้วหนูจะหาเจอไหมล่ะหนูซ่อนไว้นะลูก หาเจอไหม นี่ก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะได้รับวัคซีนละเข็มแรกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำให้นะคะอาบน้ำให้เรียบร้อยละเดี๋ยวรอดูนะคะว่าน้องจะแบบ เป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากนี้นะคะก็ ให้เขาก็เล่นตุ๊กตานะคะตุ๊กตาพอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องซ่อนแล้วมา ไม่ต้องซ่อนแล้ว โอ้นี่มานี่มาเร็ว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  มา เอาของนี่แล้วโอ้ซ่อนของเฉยเลยลูก ซ่อนของเฉยเลย เนี่ยอันนี้ก็คาบกะลาอันนี้ก็คาบ คาบไปละ นั่นเห็นไหมจะเอากะลาไปซ่อนอีกเหรอ กะลามันซ่อนไม่ได้นะลูก เอามานี่เอากะลามันซ่อนไม่ได้ เอาลูกมา กะลามันซ่อนไม่ได้นะลูก เดี๋ยวจะเอาไปเล่น เอาไม่เอาไม่เอาไม่กัดหอยไม่กัดหอยมานี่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  น่ะแล้วไปซ่อนแล้วหาเจอไหมน่ะเดี๋ยวดูนะจะหาเจอไหมเนี่ยซ่อนแล้วลืมเปล่า ซ่อนแล้วลืมหรือเปล่า ตายมาลูกมาทางนี้เดี๋ยวไม่หาเดี๋ยวหาก่อนเด้อขนมอยู่ไหนนะ นี่นะเดี๋ยวจะหาขนมนะที่เขามากลบเอาไว้ ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ โอ้ โอ้นี่ค่ะนี่ขนมนี่ขนม นี่นะคะนี่ขนมที่เขามากลบเอาไว้ <laughs> นี่ <laughs> ขนมกระดูก <laughs> นี่นะดูเลยมากลบเอาไว้หางน้องสวยใช่ สัญลักษณ์ดีโอ้ตายแล้วลูกดูซิมาซ่อนไว้นะคะ อ่ะอันนี้แหละเดี๋ยวซ่อนไป ทิ้งไป เปื้อนละ ไปไหนละเดินไปไหนละ เอาเดินไปไหนละ เมื่อกี้เอ้า <laughs> มาแล้วนะมาแล้วเดินเล่นมาลูกมาเร็วมาแล้ว มาพี่เขาพาพี่เขาชมสวนเนี่ยลูกมาเร็ว ถ้าพ่อเขาไม่เดินไปก่อนเขาจะไม่เดินนะคะแต่ถ้าพ่อเขาเดินไปแล้วเขาก็จะเดินตาม อันเอากะลาหนูไปที่ นี่ไว้ด้วยไปเอาของหนูไปเก็บเด้อ โอ้ไม่เอาขนมหนูทิ้งแล้ว เอาทิ้งแล้วเพราะมันเปื้อนนะลูกเอานี่ไป เออเอาไปเอาไปเอาไปที่นอนหนูเด้อ เอาไป เอา <laughs> โอ้ เดี๋ยวแม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวมดขึ้นนะลูก เดี๋ยวมดขึ้น ดูดิ ดูพี่แขกก็นอนไม่ตื่นเลยแขกเอ้ยกลับบ้านยัง แขกเอ้ย แขกนอนทับกะลาเอ้ยไอเปลือกมะพร้าว ดูนะพี่แขกหนูมาดูพี่แขกนอนสิลูกหนูมาดูดิ ดูพี่แขกนอนหลับแล้ว หนึ่งพี่แขกนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย ดูดิ พี่แขกนอนหลับไปปลุกโอ้ตื่นแล้วโอ้ตื่นแล้วพี่แขกตื่นแล้ว <laughs> พี่แขกตื่นแล้ว พี่แขกตื่นแล้วไปปลุกพี่แขกแล้ว นะคะนี่เดี๋ยวพาแม่ออยพามาดูนี่แหละพามาดู พี่เขาก็ไม่ทำอะไรนะคะพี่เขาก็ไม่ทำอะไร น้องดูลักษณะน้องอยากเล่นกับพี่อยู่นะคะอยากเล่นกับพี่แต่ว่า ก็กล้ากลัวแล้วก็รู้สึกว่าปกป้องตัวเองกลัวว่าจะมีคนทำร้ายอะไรประมาณนี้เขาก็จะปกป้องตัวเอง นะขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่มารับชมหนูนะครับหนูนี่หรือไลออนมอง แขกชอบบรรยากาศที่สวนนะไม่ออยใช่ดูนะคะเนี่ยเขาไม่อยู่ได้นานมากเลยจะฉาบมาแป๊บเดียวนะคะมาแป๊บเดียวแล้วก็ เขาคล้ายๆว่าเขายังไม่อันนี้กับน้อง นะคะแต่เขากลัวน้องนะคะฉาบค่อนข้างที่จะแบบออกจะกลัวน้องนิดนึง แต่ว่า แต่น้องก็น่ารักดูนะคะน้อง แขกชอบมากชอบบรรยากาศสวนที่มานอน นะเห็นไหมคะ เขาเห็นอะไรไม่ได้เขาเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะแบบเห่าแล้วนะ เนี่ยสัญชาตญาณของเขา แล้วเมื่อกี้เอาของไปกลบไว้แล้วก็ลืมแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่านะแม่ออยไม่รู้นะบางทีเขาอาจจะจำได้เดี๋ยวเขาก็ไปหาของเขาเองนะแม่ออยคิดว่าอย่างนั้นนะ ดูดิ ไลออนอยู่สวนนะลูกเดี๋ยวแม่จะกลับบ้านแล้วเย็นแล้วลูก เดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวพ่อก็มาอยู่ด้วย คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าน้องจะเหงาน้องจะอยู่คนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยคือน้องอยู่แล้วน้องมีความสุขดีค่ะเราเลี้ยงน้องเราเลี้ยงให้น้องได้รู้จักดูแลตัวเองเพราะโดยธรรมชาติของเขาก็ดูแลตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เกิดความกลัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเขาอยู่ได้นะคะแล้วอนาคตเราก็อยากจะออกมาอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เขาได้อยู่ตรงนี้ได้เรียนรู้ นะคะแล้วก็พี่ๆเขาตามมาแน่นอน นะคะพี่แขกพี่ฉาบใจดีรักน้องใช่ใช่ ทุกตัวค่ะทุกตัวเลยนะคะทุกตัวรักน้องหมดเลยค่ะรักน้องหมดเลยค่ะดูนะคะนี่นอนทับเปลือกมะพร้าว นอนทับเปลือกมะพร้าวดูนะคะนี่น้อง ออนไลออน <laughs> เสื้อพี่ฉาบนะเนี่ยไม่คิดว่าจะใส่ได้นะคะแต่ว่าติดพุงนิดนึงแต่ว่าเพราะฉาบไม่มีพุงอะค่ะตอนเด็กไม่มีพุงแต่ว่าไลออนเขาจะ มีพุงเนาะมันก็เลยแบบ อันนี้นิดนึงไลออนทำอะไรลูกกัดอะไร นี่ได้ใส่เสื้อ สบายเลยคืนนี้ใส่นอน กลางคืนก็จุดยากันยุงให้นะคะทั้งคืนเลยจุดเป็นขดจุดหลายอันแล้วก็จุดไว้ให้ จุดไว้ให้ เขาเห็นอะไรเขาก็จะคาบนะคะเพราะว่า เหมือนเด็กเนาะเหมือนเด็กเห็นอะไรเขาก็จะคาบเขาจะคาบเล่นของเขา อันนี้เอาไปเก็บไปลูกปะเอาไปไว้อันนี้ก็ไปไว้บนที่นอน กินข้าวกินข้าว กินไปเดี๋ยวแม่จะใส่ข้าวให้อีกเด้อ กินเยอะมากเดี๋ยวพุงป่องนั่นเองอะ สวยน่ารัก ตะมุตะมิเองอะ โอ้ยไอเนี้ย แมง นัวเนี่ย ไม่กินนะเดี๋ยวแม่จะเอาเก็บเด้อเดี๋ยวมดมาลูก เดี๋ยวมดมาแม่เก็บนะ เก็บนะ เก็บนะเก็บไว้ข้างบนเด้อ ไปอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดตรงนี้ก่อน อึ๊บ ไปแม่จะทำความสะอาดก่อนเด้ออันนี้ของเล่นหนูอ่ะ ของเล่นหนูอ่ะปิ้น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  ปิ้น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  ปิ้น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  ได้ชีวิตใหม่ จากหมาจร ที่เกือบไม่รอดนอนตากแดดเป็นขี้เรื้อน นะคะ ไม่คิดว่าจะมีปาฏิหาริย์จนให้น้องรอดได้แล้วก็มีบุญสัมพันธ์ได้มาอยู่กับแม่ออย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันก็จะไม่ได้เจอกันนะคะก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน นะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้แม่ออยก็มาอัปเดตน้องประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ออยก็จะพามาเล่นใหม่นะคะเดี๋ยวแม่ออยก็จะเตรียมตัวได้กลับบ้านนะคะไปทำกับข้าวดูแลทวด นะคะก็ที่บ้านก็มีผู้สูงอายุ2คนนะคะคือทวดกับแม่นะคะก็ต้องดูแลไปไหนก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะไปไหนก็ลำบากนะคะก็ ต้องดูแลนะคะต้องดูแลเพราะทวดเดินไม่ได้นะคะทวดเดินไม่ได้ พิการขาแล้วก็แขนนะคะก็ ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ยังดีที่ทวดกระดึบกระดึบกระดึบได้นะคะส่วนแม่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะคะก็เดินได้อะไรก็ หลายอย่างนะคะ ก็เด็กๆด้วยนะคะก็รับผิดชอบหลายอย่าง นะเล่นเขาจะนอนบนที่นอนปุ๊บแล้วเขาก็จะลงมานอนกับพื้นนะคะแล้วแต่ว่าเขาแบบอารมณ์ไหน นะคะถ้าเขาอยากมานอนพื้นเย็นๆเขาก็มานอนเขาอยากมานอนบนนี้เขาก็ขึ้นมานะคะ ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมให้กำลังใจน้องไลออนนะคะเดี๋ยวแม่ออก็จะปลุกเจ้าแขกกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อเข้ามานะคะเขาก็อยู่ได้เขาก็เล่นของเขา ไม่ต้องกลัวเลยนะคะแถวแรกแถวนี้ไม่มีงูด้วยนะคะไม่มีงูเพราะว่าที่นี่เราปลูกชะอมเยอะนะคะปลูกชะอมเยอะงูไม่ค่อยชอบชะอมนะมันเป็นหนาม นั่นเห็นไหมคะนั่นเสียง เขาได้ยินอะไรเขาก็จะเห่าเลย <laughs> ดูแลสวนเก่งนะคะเจ้าของสวนผักหวาน นี่แหละเจ้าของสวนตัวจริง ใครจะรู้เนี่ยจากเด็กหมาจรหนูได้มาเป็นเจ้าของสวนผักหวานเนี่ย <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่ออยมาพาพี่ๆมารับชมใหม่นะคะขอบคุณพี่ๆทั้งทางเพจและทาง YouTube นะคะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนไลออนไลออนบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย แขกไปลูกป้าแขก แขกกลับบ้านยัง ตื่นยังลูก ตื่นยังครับตื่นยังครับอุ้ยกลับบ้านได้แล้วลูกจะอยู่สวนนี้ ฮะจะอยู่สวนนี้ เอา ไม่ตื่นหลับ โอ้ยหลับต่อไม่ตื่นดูดิ หลับ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น โอ้ แขกไม่ชอบบ้านแล้วนะคะ แขกชอบสวนแล้ว เห็นไหม แต่ว่าทุกคนชอบสวนไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะคะ ก็ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ สบายๆ เนาะ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ อู้ หลับไม่รู้เรื่องเลย